นะครับผมประกอบเสร็จ หนึ่งเล่มนะครับผมเตรียมส่งลูกค้านะครับผมนี่เกวียนของเรา ก็ลาก ได้จริงเลยนะครับผมใช้งานได้จริงเลย นี่ ครับผมเอาออกมาข้างนอกพร้อมรีวิว นี่พ่อตรงนี้แหละ ใส่ขาตั้งเลย ครับผมนี่เกวียนโบราณของแท้เลยนะครับผม ไม้เก่าเนื้อแข็งใช้งานได้จริงแน่นอน เกวียนเล่มนี้พร้อมบินไปจังหวัดขอนแก่นแล้วนะครับนี่ของพระอาจารย์อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ผมได้สั่งออเดอร์ไว้นะครับผม นี่เกวียนสวยๆล้อใหญ่ๆแน่นๆ ดุมบึกบึนนะครับผมนี่แข็งแรงแน่นอน อันนี้พระอาจารย์ให้ผมทาสีนะครับลงสีเคลือบเงา นะครับผมอันนี้ก็เตรียมจะเคลือบเงาสวยๆ นี่นะครับผมนี่ อันนี้จะมีข้างหน้าจะมีแอกนะครับผมนี่แอกเรายังไม่ได้มัดเชือกนะครับผมนี่แอกของมัน นะครับผมสวยๆ นี่เกวียนตัวนี้พระอาจารย์ให้ใส่งอนด้านหน้า นี่เรียบร้อยใส่เรียบร้อยสวยๆ พอถ้ามีแอกแล้วสวยแน่นอนครับผม นี่ให้ดูรอบๆลูกกรง สวยๆใหญ่ๆเกวียนนี้เป็นเกวียนใหญ่เลยนะครับผมถือว่าใหญ่ของภาคอีสานใหญ่ดูผมกำมาไม่แน่นนะ เพราะทุกครั้งทุกเล่มที่ผมประกอบมัน จะกำแล้วมือถึงกันนะเนี่ยผมไม่ถึงดูเขาผมใหญ่ หนาด้วยตัวนี้เขาผมว่าอาจารย์ถือว่าโชคดีมาก ได้เล่มนี้ไป นะครับผมนี่สวยๆ ดูครับซี่อะไรเนี่ยหนาปึ๊กเลยครับใหญ่ๆดุมมัน สวยครับงอนดูครับมีแกะลายนิดๆหน่อยๆพอได้เห็น สมัยโบราณนะครับนี่ดูครับดูงอนอ่อนช้อย นี่เห็นไหมครับ มาพร้อมกับงอนด้านหน้าพระอาจารย์ท่านชอบงอนด้านหน้าก็จัดให้ครับผม นี่คอกสวยๆ นี่ล้อเหล็กยังอยู่ครบแล้วสมบูรณ์เล่มนี้ถือว่าสมบูรณ์มาก ครับผมถือว่าพระอาจารย์ท่านได้ไปถือว่าโชคดีมาก นะครับผมก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ทางช่างแบงค์นะครับผม นี่ที่ 0879575737 นะครับดูงอนสวยๆเลยหัวตัวนี้ครับผมยังสมบูรณ์เลยดูครับ นี่ อันนี้เราปูพื้นให้ใหม่เรียบร้อยของเดิมมันจะเป็นไม้ไผ่หรือเปล่านี่แหละของโบราณแต่ของผมมาปูไม้เป็นแผ่นใหญ่ให้เลย หนาๆมาพร้อมกับที่นั่ง ไว้บังคับเกวียน นี่พร้อมขาตั้งสวยๆ งอนสวยๆ นะครับผมเล่มนี้ก็เตรียมลงสีเดี๋ยวตอนทาสีเสร็จผมจะมารีวิวให้ชมอีกรอบนึง อันนี้ผมก็มาดูให้ดูน้ำจิ้ม นะครับผม สวยๆโอเคขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผมเกวียนของช่างแบงค์นี่การันตีได้ใช้งานได้จริงทุกเล่มแน่นอน นี่อันนี้ก็ยังว่างนะครับเกวียนมีหลังคามีประทุนเล่มนี้ก็ว่างนะครับผมนี่เกวียนของช่างแบงค์เริ่มต้นที่ 18,000 ถึง 22,000 แล้วก็ถ้ามีหลังคาก็ 35,000 นะครับผมนี่ส่วนเล่มนี้ จะพระอาจารย์ท่านให้ทาสีนะครับผมเล่มนี้จะจบที่ 32,000 พร้อมทาสี แต่ถ้าเฉพาะ เกวียนก็อยู่ประมาณ 25,000 นะครับผม นี่ครับผมโอเคขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมสวัสดีครับ